นางเอกคนดังเป็นห่วงหนิงปณิตาเคียงข้างให้กำลังใจไม่ห่าง ก่อนหน้านี้เพื่อนพ้องในวงการและเหล่าแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับผู้จัดละครสาวชื่อดังหนิงปณิตาที่ได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้มีปัญหาครอบครัวจริงๆ หลังจากที่มีข่าวลือออกมา ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีการเคลียร์กันจบแล้ว ล่าสุดเปรี้ยวทัศนียานางเอกลูกรักของหนิงอีกคน ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อว่า พี่หนิงแกเป็นคนที่ใจดีมาก มีความสนุกสนานในตัวเอง เวลาเราเห็นเขาเครียดก็จะให้กำลังใจ ไปกอดเขาบอกแม่อย่าเครียดมาก ด้วยความที่เราก็เป็นลูกๆ เราก็อยากเห็นเขามีความสุข โดยส่วนตัวของเปรี้ยวจะถามเขาแค่เรื่องงานที่ทำร่วมกันมากกว่า ไม่อยากให้เขาเครียดเรื่องการทำงาน ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวก็จะให้กำลังใจหลังไมค์เงียบๆ จะให้กำลังใจเขาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เปรี้ยวจะบอกพี่หนิงเสมอว่าแม่สู้ๆนะ ยิ้มเยอะๆ พี่หนิงเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ เข้มแข็งจนเรารู้สึกว่าแม่บางทีเราไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ บางทีมันก็มีอะไรที่แย่มากๆจริงๆ ก็แค่มากอดกันให้มันผ่านไปได้ เปรี้ยวเชื่อว่าพี่หนิงเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ รู้สึกว่าพวกเราและน้องนิรินทร์หรือใครก็ตาม คนที่ทำงานร่วมกับเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง